มาค่ะ วันนี้จะพาไปดูวิธีการไปดักไซนะคะ เริ่มไปกันเลย กำลังไปนะคะ กำลังไป เห็นไหมคะทาง เส้นทาง อันนี้เส้นทางเข้านานะจ๊ะ นี่ จอด นี่นะคะ กำลังเดิน เดิน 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 เดินลงไปดูปลาที่เราดักไซไว้นะคะ เห็นไหมคะ ลุ้นๆ กันจ้าว่าได้ไหม ลุ้นๆ นี่ได้ไหม กำลังเดินไปแล้วนะจ๊ะ อ้าว เดินไปแล้วจ้า นี่มาดูกันค่ะ ลุ้นนะคะ อันที่หนึ่ง <laughs> ไม่มี อันที่สอง มีไหม ได้ค่ะ อันที่สองได้ อันที่สองได้ค่ะ <laughs> ทำอะไร เห็นไหมคะ ธรรมชาติมาก วิธีการดักปลานะจ๊ะ ดักปลาตามคลองจ้า ได้กินปลาแน่นอน นี่ แล้วเราก็มาดูอีกที่หนึ่ง ตามมาเลยจ้า นี่ อันที่สามนะคะ นี่ อันที่สามจ้า มาดูกันว่ามีไหม ลุ้น เช้านี้จะได้ปลาไหมเนี่ย นี่อันที่สามนะจ๊ะ อันนี้คืออีกที่หนึ่ง วิถีชีวิตบ้านนานะจ๊ะ ได้ไหมเอ่ย ลุ้นอยู่จ้า ได้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ได้ไหมอ่ะ โอ้ย ได้ปลาช่อนหนึ่งตัว ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวค่ะ วันนี้ได้ต้มแล้วเช้านี้ เห็นไหมคะ ได้หนึ่งตัว ตัวใหญ่อยู่ค่ะ